สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระกี่รูปคุณลุงแดง
เราใส่บาตรพระสองรูป
สองรูป
แล้วก็ ถวายภัตตาหารสามรูป
เป็น5รูปนะคะ วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงได้ทำบุญ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด5รูป แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันพระ ตรงกับ วันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันพ่อแห่งชาติ แล้วก็ ตรงกับเทศมหาชาติที่วัด หนองคอกหมูด้วยนะคะ พรุ่งนี้เป็นงานใหญ่ เป็นงานใหญ่ทั้ง ชนกันเลยนะคะ ก็ดีได้ทำบุญทีเดียว ทำบุญวันพระ ทำบุญพระบาทวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็ ทำบุญเทศมหาชาติ เลย เช้านี้ก็ไปเหมือนเดิมค่ะป้าตา กับคุณลุงแดงก็พาป้าตาไปทาน้ำมัน รักษาคอ ที่บ้านบอกเมื่อกี้ป้าตาเพิ่งตื่นนอนมานะ แล้วก็ได้วันนี้ได้งีบไป โหวันนี้หลับยาวเลยนะ
เดี๋ยวพักผ่อน
ได้เนี่ยพอเราแก่ตัวลงไปแล้วเราจะรู้ทันทีเลยว่าเรา เกิดความอะไรคุณลุงแดง
ล้า
อ่อนเพลีย อ่อนล้า <coughs> นอน เขาเรียกว่ามันต้องเดี๋ยวให้ป้าตาให้ดูเส้นทางดีกว่า
ที่วัด ที่เราบอกเมื่อเช้านี้
แล้วก็ เมื่อเช้านี้พระท่านก็บอกนะพระวัดบ้านค่ายบอกว่า พรุ่งนี้ไม่ได้เดินบิณฑบาตนะโยมเพราะ
ที่วัดมีตักบาตรอาหารแห้ง
ที่บ้านมีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ที่วัด
ที่วัด แต่เราไม่ได้ไปไง เราก็เลย ได้แต่ยิ้ม
เรามาว่าทำบุญ
ก็เตรียมอาหารไปถวาย หลวงตาฝน ถวายพระศรีลงสีข้าวเสร็จแล้วก็
แล้วหลวงปู่
เลยไปวัดหนองข้าวหมูเลย มีละอองฝนนะคะวันนี้มีฝนเมื่อคืนฝนตก เมื่อเย็นฝนตกคุณลุงแดงโชคดีใช่ไหมไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ แล้วก็เมื่อคืนก็ฝนก็ตกอีก วันนี้อากาศก็เลย ไม่ร้อนเนอะ
อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้
มันก็ทำให้ป้าตา หลับสบาย สวยงามเลยนะ ต้น ทองอุไรเนี่ย เหลืองอร่าม อากาศดีมันก็ทำให้คนแก่เนี่ย ได้หลับสบายหน่อย ว่า เออ รัฐบาลก็ให้หยุดเหรอ 4 5 6 7เหรอ
วันนี้ที่ไหน
วันนี้ไม่สี่
ไม่หยุด
หยุด4 วันน่ะ 4 5 6 7
ไม่ได้ทำงานไม่รู้เลยออกอากาศนะใช่ไหม
8ไง
ออกอากาศ
เห็นสพทสพทสพทอย่างเดียวมั้งข้าราชการไม่ได้มั้ง
อากาศไม่ได้เราอยู่ติดต่อเยอะอย่างเงี้ย
ให้นักเรียนหยุดอ่านหนังสือ สอบไง ไม่สอบ
ยิ่งงานบริการประชาชนเนี่ยแบงค์มัน
อืม
จำลองอะไรเงี้ยโอ้ย หลายวันเนี่ยโอ้โหวันเปิดมาแน่นเอียด
เมื่อเช้าเจอท่านพระครูท่านทำอะไรนะคะ
อ๋อลงบัญชีนัด ท่านกินิมนต์
มีกิจนิมนต์
ดูบัญชีกิจนิมนต์
แล้วเราก็ขับรถตามรถใหญ่ ทางเหนือหนาวแล้วนะคะ อิจฉาเนอะ เขาได้เจออากาศเย็นๆ แต่เขาบอกว่าเย็นเฉพาะบนเขานะคะ ข้างล่างไม่ได้
ไม่เย็นนะ
ไม่เย็น เย็นเฉพาะบนเขาบนดอยอย่างเงี้ย
ว่าพี่จิ๊บกลับมาเลยนะ
กลับไปแล้วค่ะ แต่ตอนกลางวันก็ แต่ไม่ถึงขนาดว่าอบอ้าว 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยป้าตากินของทอดเยอะ ก็เลยไอ ของทอดแล้วก็ของขบเคี้ยวอ่ะ เห็นไหม ก็ไปจ่อกันตรงเนี้ย รถใหญ่ไม่ให้ทาง บางทีเราเห็นรถอย่างเงี้ย ปีที่แล้วคุณลุงจำได้ไหม คุณลุงแดง ต้องนอนไปในรถ
ไม่ขึ้นแล้ว
โรงพยาบาลเนี่ย และอยู่ในห้อง ICU ทั้ง8 ชั่วโมง โอ้ย
หมอไม่ได้ทำอะไรแล้วไปนอนเฉยๆ8 ชั่วโมง
นอนรอดูอาการไง
อ่า ไม่กินยาอะไร
แต่ในขณะพ่อทานยาด้วย ในขณะที่คนที่เป็นญาติเนี่ยนอนอยู่รออยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็ต้องตกใจเป็นของธรรมดาแหละ ว่าเข้าไปยังไง แล้วตอนนั้นพ่อหลับไหม
ครับ
หลับเขาให้คนไข้หลับ ฉีดยาให้หลับ
กินยา
ฉีดยาแล้วรอดูอาการ
โอ้ฉีดยาเป็นกำเลยเป็นเยอะแยะ
ขวดหล่น
หมดโดน ร้าน
ใช่ เนี่ย รถใหญ่น่ะ จริงๆน่ะ เขาต้องให้ทางนะ เพราะว่า ตัวเอง การอบรมอ่ะ อบรม
แล้วทางแคบ
คนขับรถใหญ่นี่เขาต้องมีการอบรมจากขนส่งนะคะ เขาต้องให้ทางต้องบอกทางว่า อ้าว ข้างหน้าปลอดภัย คุณแซงได้ อันนี้รถคันหน้านี่ไม่ได้ ให้เลยไม่ได้ให้ทางเลยเห็นไหม
ทางแคบนะ รถผ่านมาช้างรถผ่าน แคบมาก
เดี๋ยวเราก็เข้าทางนี้ มาเลย จริงๆแล้ว ป้าตาเป็นคนที่ชอบดูธรรมชาติ ชอบเห็นภูเขาลำธาร แม่น้ำลำธารทะเล แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกหดหู่กับชีวิต นั่นคือการร่วงหล่นของใบไม้ เวลาเห็นใบไม้ที่มัน เขาทำอะไรนะคะเขาเรียกอะไรใบยางอะนะมันผลัดใบใช่ไหม
ใช่
จะรู้สึกเหมือนว่า เรากำลังจะใกล้ ใกล้ล่วงหล่นลงไปทุกทีทุกที เรากำลังจะขึ้นเขานะคะ เดี๋ยวพอขึ้นเขาและลงเขา แล้วก็จะปิดคลิปกันแล้ว เจอกันพอหอมปากหอมคอนะคะ ในชีวิตแต่ละวันละวันเนี่ย ก็ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านน่ะ ที่มีส่วนขับเคลื่อนวงล้อ แห่งเส้นทางบุญของฉันเนี่ย ได้มีโอกาสได้ทำบุญในทุกๆวัน แล้วก็แม้ว่าเราจะไม่ได้ไป บางวันที่เราไม่ได้ไป ทำบุญใส่บาตรเนี่ย เราก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ทุก
นี่ไงเมื่อวานนี่ผมก็บอกว่าที่ไปงานศพนะก็พูดว่า ที่เราอยู่ตอนนี้เรามีอายุมากแล้วเนี่ยเราก็เตรียม เหมือนเราก็เตรียมหาไฟฉาย เพื่อเวลาเดินทางไปหมายถึงการตายเนี่ย ถ้ามามืด ขอให้ไปสว่าง นะถ้าใครมาสว่างไปสว่างก็โชคดีก็ไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าใครมาสว่างแล้วไปมืดเนี่ย
ไม่ดี
มันก็จะลำบาก มันไม่เห็นหนทาง คนที่เขาประกาศนะก็ว่า
เขามา
พูดกันเรื่องก็ดีพูดให้คนได้ฟังให้ข้อคิดแล้วเราก็บอกว่า
ให้ข้อคิด
แล้วพอดีเจอน้องๆที่ทำงานอยู่บอกตอนนี้พี่ว่าทำอะไร ก็บอกตอนนี้พี่ก็กำลังจะทำไฟเพื่อส่อง
ส่องทาง
สว่างไปว่า ร้องวิ เพื่อวลิว่าอะไรเงี้ยไอ้วลิที่หัวฉางอ่ะ
นั่นแหละ
เขาบอก
คือในขณะที่ช่วงเนี้ย เป็นบั้นปลายชีวิตที่ทุกคนมีโอกาส
ใช่
คนที่เขาเกิดมามีโอกาส หมายถึงว่าเขามีพ่อแม่ชักชวน ชักจูง เขาให้เดินทางทางธรรมมาตลอดเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี แต่ในขณะที่เราไม่มีใครนำทางเราเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อเรามีโอกาสน่ะ จงทำเถอะ จงทำเถอะ เพื่อที่จะได้มีแสงสว่างนำทาง เวลาเราตายจากโลกนี้นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเรา คงทนและถาวร ไม่มีทรัพย์สมบัติใดที่จะไปกับเราในทุกๆที่ ไม่มีบุคคลใดที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ในการต่อไปข้างหน้าเราเนี่ย แต่ในขณะที่เรายังมีโอกาส เรารีบนะคะ รีบสร้างความดี ให้ความรักความเมตตาต่อกันและกัน เพื่อความสุข ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านที่ได้ชื่อว่ากัลยาณมิตรนะคะ ป้าตาและคุณลุงแดง ก็ต้องบอกคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเราด้วยนะคะ